นิดเดียวนะครับ ติดแล้วนะเนี่ย นะครับ เนี่ยดอกก็กำลังจะออกอีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะทยอยติดแล้วก็คิดดูเอานะครับ พี่น้องครับ โดยปกตินะครับมะละกอเนี่ยมันจะติดผลดกเนี่ย ตอนที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วใครที่อยากเห็นนะครับ ประมาณคืบเนี่ยติดผลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เหตุผลที่มันจะติดดกได้นะครับหนึ่งคือสายพันธุ์สองคือวิธีการนะครับ วิธีการมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเคยปลูกแล้วมันจะดกหนึ่งคือกิ่งตอนนะครับ ตอนคือแบบไหนนะครับ คือแบบนี้นะครับที่เรียกว่าตัดนะครับจริงๆต้นนี้นะครับอ่ามันจะมีต้นคู่กันก็คือ สองต้น ผมตัดไว้ต้นหนึ่งเพื่อผมจะตอนนะครับ เพื่อให้มันเตี้ยนะครับ ก็เหมือนการที่เราตอนแล้วเห็นมันเตี้ยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสายพันธุ์ รวมไปถึง การเสียบยอดนะครับ เสียบยอดหรือการเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยคล้ายๆกับกิ่งตอนหรือกิ่งปักชำก็คือเมื่อยีนเขาพร้อมครับ ต้นเตี้ยแค่ไหนนะครับ พอเขาเริ่มสมบูรณ์หน่อยเขาก็จะติดเลยนะครับ ส่วนมันก็จะมีอีกหนึ่งตัวก็คือตรงที่มันแค่คืบเดียวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเพาะสายพันธุ์ดีนะครับ อันนี้เป็นมะละกออะไรนะครับ เป็นมะละกอ Red Lady Red Lady คือเนื้อจะแดงนะครับอ่าเมื่อเมื่อเวลาเราทานเนี่ย เนื้อจะไม่เละกลิ่นจะไม่แรง คำว่าแรงคือยังไงนะครับ กลิ่นมันจะดี เพราะมะละกอปกติกลิ่นมันจะแรงมากใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะเป็นกลิ่นที่เรียกว่าพอดีแล้วก็น่ากิน อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ยอดนิยม อ่าแต่ยอดนิยมกว่านี้ที่คนรู้จักจะเป็นฮอลแลนด์ แต่ตัวนี้จะอร่อยกว่าฮอลแลนด์ก็คือ Red Lady ลอง search ดูได้นะครับ จะเป็นเนื้อสีแดงจัด แล้วก็มันจะช้ำยาก แต่มันก็จะหากินยาก เพราะว่ามันมันไม่ใช่ตัวยอดนิยมเหมือนกับ ฮอลแลนด์นะครับ แต่ทีเนี้ยผมพาไปดูมะละกอที่คืบเดียวนะครับ มันมันติดผลแล้วกัน จะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพครับไปกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับ เพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลย ไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ แอท ฟินเฮด เก้าเก้า ครับ มะละกอพวกนี้นะครับ เริ่มติดผลแล้วนะครับ พี่น้องดูแล้วกันนะครับ สูงเท่านี้เองนะครับ เนี่ยสูงเท่านี้นะครับเนี่ยถ้ายืนตรงเสมอมันเนี่ยเท่านี้เองนะครับเนี่ย ติดแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเพาะสายพันธุ์หลายคนน่ะเคยเห็นแล้วแหละนะครับ สายพันธุ์นี้เรียกว่าเตี้ยชุมแพ ถ้าคุณอยากเตี้ยแบบนี้นะครับ คุณก็ซื้อสายพันธุ์นี้มาปลูกนะครับ มันจะมีข้อดีในเรื่องของ ดกนะครับ แล้วก็เตี้ยนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ มือกล้องเนี่ยผมปลูกไว้แถวนึงนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับ ตำส้มตำนะครับ เนี่ย ผมจะเอาให้ดูนะ การดูแลนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ เนี่ยดูแลบ้างนะครับ ฉีดน้ำหมักปลาทะเลพ่นทางใบอย่างเดียวนะ แล้วก็ นานๆครั้งนะครับ จะให้มวลสารแห้งนะครับ บริเวณรอบโคนต้นนะครับ เห็นไหมครับ เตี้ยนิดเดียวนะครับ ติดแล้วนะเนี่ย นะครับ เนี่ยดอกก็กำลังจะออกอีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะทยอยติด แล้วก็คิดดูเอานะครับ เท่านี้นะครับ ไม่ต้องใช้ไม้สอยนะครับ ต้องเรียกว่า โอ้โหคิดเอาแล้วกันจะเอาท่าไหนนะครับมันต่ำมากนะครับให้แบบเด็กมาเด็ดยังได้เลยปกติมะละกอมันต้องสูงใช่ไหมต้องเอาไม้สอยครับแล้วมันจะเตี้ยอยู่ประมาณสักสองปีก็ยังแบบยังยังสูงขึ้นมาประมาณเนี้ยไม่มากนะครับ แต่แต่ข้อเสียก็คือมะละกอส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่เลยนะโดยการเพาะเมล็ดหรือการปลูกก็แล้วแต่มันจะอยู่ประมาณสองปีจะเริ่มทยอยตายหรือไม่เกินสี่ปีนะครับแต่บางสายพันธุ์ที่เรียกว่าเราเห็นตามบ้านปลูกนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับ ยาวไปเรื่อยตัดก็แตกไปเรื่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันมันก็เลือกแล้วแต่สายพันธุ์แต่สำหรับใครที่ต้องการให้มันเตี้ยก็หนึ่งเลือกสายพันธุ์สองก็คืออ่าเป็นกิ่งที่เรียกว่า เรา ปักชำนะครับหรือตอน หรือไม่ก็จะเป็นอ่าเพาะเนื้อเยื่อหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นเดี๋ยวผมก็นำเสนอแล้วนะครับ ต้นตอเป็นแบบพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ปักชำนะครับด้วยอ่า อ่าเรียกว่าพันธุ์ดีก็คือจากเนื้อเยื่อนะครับเป็นเป็นเนื้อเยื่อ แต่มาปักชำกับอ่าขออภัยครับเป็นเนื้อเยื่อแต่มานะครับเสียบยอดกับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับมันก็ทำให้เตี้ยได้เหมือนกันแล้วก็หาอาหารเก่งแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราเอาพันธุ์เตี้ยนะครับมาเป็นต้นตอแล้วมาเสียบมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ทำให้นะครับข้อมันก็จะยาวเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้นะครับเป็นกิ่งกิ่งที่มันตัดแขนงออกมาแล้วมันแตกแขนงมาใหม่เนี่ยเอาไปเสียบยอดในพันธุ์ปกตินะครับมันก็จะเตี้ยเพราะว่าพันธุกรรมเขาอะครับคือข้อมันสั้นมันก็ทำให้เตี้ยนะครับ ส่วนนะครับที่ผมพาดูตั้งแต่แรกว่าสองต้นนี้เป็นต้นที่อ่าสามารถติดผลได้นะครับเป็นมะละกอ ตัวเมียหรือกระเทยเนี่ยเราก็ตัดนะครับออกเป็นเฉียงๆนะครับเพื่อไม่ให้แผลมันเน่าแล้วมันจะแตกกิ่งมาใหม่นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการตอนนะครับหรือนำไปปักชำได้เลยนะครับสังเกตไหมว่าถ้าเราตอนไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ผลนะครับมันก็จะติดแหละเพราะว่าดอกมันออกตรงนี้นะครับมันก็จะสูงไม่มากนะครับเคยทำแล้วและได้ผลดีด้วยนะครับจะปักชำก็ได้ตอนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือพาให้มาเห็นชัดๆเลยนะครับ และจากที่ผมเพาะนะมะละกอส่วนใหญ่เนี่ยไม่ต้องกังวลมันจะเป็นกระเทยซะส่วนใหญ่นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมียประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผู้นี่หายากมากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแต่บางสายพันธุ์นะครับมันก็ออกผู้นำก็มีแต่สายพันธุ์ส่วนใหญ่ที่ผมพูดนะ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยมันตอนได้เลยนะครับตัดเฉียงนะครับไม่เพื่อให้แผลนะไม่เน่านะครับเฉียงเลยผม โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยพาทุกคนมาชมนะครับมะละกอต้นกระจิ้วเดียวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกผลแล้วครับแล้วก็จะทยอยกันออกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บกันครับสวัสดีครับ